สวัสดีครับเพื่อนๆชาวล้อเดียวที่รักทุกท่าน คลิปที่เพื่อนๆจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ ผมได้ส่งไปให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ เพื่อเป็นการเชิญชวนให้คุณชัชชาติเนี่ยได้หันมาทดลองมาลองเล่นเจ้าล้อเดียวดูเผื่อท่านจะชอบนะครับ แล้วก็เลยอยากจะขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากเพื่อนๆชาวล้อเดียวว่าเราควรจะแนะนำหรือไกด์ โน้มน้าวคุณชัชชาติอย่างไรให้มาเป็นพวกเรานะฮะถ้ายังไงดูคลิปนะครับ แล้วถ้ามีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับผม ผมจะน้อมรับไว้พิจารณาด้วยความขอบคุณ แล้วพบกันใหม่นะครับ เชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับคุณชัชชาติ
ครับ
พี่ฮาร์ดนะครับ และก็นี่น้องแก๊ปกับน้องต้น น้องแก๊ปน้องต้นเนี่ยเป็นผู้ที่ขี่ล้อเดียว Electric Unicycle แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นผู้จำหน่ายด้วยนะฮะ น้องต้นน้องแก๊ปเนี่ยเขาได้มอบเจ้าล้อเดียวเนี่ย ไปให้กับผู้พิการ ที่เขาสนใจอยากจะเอาเจ้าล้อเดียวเนี่ยมาเปลี่ยนชีวิตให้เขาได้กลับมาวิ่ง ให้ได้กลับมา เดินทางระยะไกลอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ได้ผลสำเร็จดีตอนนี้มีคนขาขาดขาพิการเนี่ย คือขาดีข้างหนึ่งขาพิการข้างหนึ่งไอ้ขาพิการทั้งสองข้างนี่มีไหม
ใช่ ยังครับตอนนี้ยังใช่
ยังไม่มีนะอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนขาพิการข้างเดียวนะฮะเป็นล้อเดียวนี่แล้วประมาณสามคน
ข้างหนึ่ง ใช่ครับ
นะแล้วก็กำลังจะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ พวกเรากำลังคิดอย่างนี้ครับคุณชัชชาติว่าถ้าคุณชัชชาติเนี่ยจะสละเวลามาเรียนรู้การขี่ล้อเดียวกับพวกเรา ซึ่งแก๊ปเนี่ยเขามีสูตรมี formula สำหรับคนฝึกเนี่ยให้เป็นภายในเวลาอันสั้น แล้วก็ไม่ต้องล้ม คือพูดง่ายๆว่าบางคนคิดว่าโอ้กว่าจะเป็นต้องล้มกี่ครั้งถึงจะเป็นอันนี้แก๊ปบอกได้เลยว่าไม่ต้องล้มเลย แล้วก็มีอุปกรณ์เนี่ยมีศอก
Safety
มี safety มีสนับมีเข่ามีอะไรป้องกันหมดมือหมวกกันน็อกแล้วก็ฝึกเนี่ยในบริเวณแถวเนี้ยแถวนี้คือแถวเมืองทองธานีนะฮะจนเป็น อันนี้ฝากให้คุณชัชชาติไว้เป็นดุลพินิจนะฮะลองคิดดูนะครับ
ลองคิดดู
ถ้าคุณชัชชาติสนใจเนี่ยพี่ฮาร์ดน้องแก๊ปน้องต้นเนี่ยยินดีที่จะไปสอนไปฝึก จะไป
ให้ถึงที่
จะไปที่ออฟฟิศคุณชัชชาติก็ได้
ใช่
หรือคุณชัชชาติจะมาเยี่ยมเราที่เมืองทองธานีก็ได้ either way นะอยากให้คุณชัชชาติมาเป็นพวกเรา อันนี้คุณชัชชาติก็ถามว่าอ้าวมาเป็นพวกเราแล้วคุณสองคนได้อะไร เรามองอย่างนี้ครับหนึ่งล้อเดียวเนี่ยมันช่วยลดมลภาวะใช่ไหมไม่ต้องใช้น้ำมันลดมลภาวะ
ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคือมันเป็น พาหนะทางเลือก ถ้าทุกคนหันมาใช้ล้อเดียวคิดดูดิประเทศชาติจะประหยัด
รถ ใช่
ประหยัดขนาดไหน
แล้วลดเรื่องรถติดด้วยผมว่า
ลดเรื่องการปัญหาจราจร
ใช่ใช่
นะฮะส่วนไอ้โอเคที่ว่าจะมาใช้ร่วมกับมอเตอร์ไซค์จักรยาน อันนั้นก็เป็นปัญหาที่เราก็ต้องมาคิดมาแก้ไขนะแต่เชื่อเลยครับว่าการที่ล้อเดียวเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของคนในเมืองเนี่ยมันมีดีมากกว่าลบ อันนี้พี่ฮาร์ทเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะเพราะในต่างประเทศมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับคุณชัชชาติฝากเป็นดุลพินิจฝากไว้พิจารณาด้วยนะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ